ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
โอ้ได้เป็นมาดามหมดแล้วตัวนี้
มีธรรมดา
ครับผม
ค่ะเพิ่นเป็นเจ้าภาพแจกปลาล่านะคะปลาล่าแล้วก็แก้วบองนะคะ
ครับ
ให้ทางทีมงานแม่ครู่จัดให้นะคะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเอาล่ำวอนปู่ขอหวยอีกผลงานก่อนล่ำนะคะมื้อนี้จะสิก่อนจะสิลงเวทีนะคะ ค่ะมื้อแรกขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ครับเป็นผลงานเพลงนะครับที่แม่ครู่แต่งขึ้นครับวอนปู่ขอหวยครับผม
ก็เป็นยางสูอยู่แล้ว
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยงสาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
คือหาวเลยเนาะมันนี่มารับไป
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปูนะขอไว้วันเธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อโดนบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพื่อเจ้าให้นำคุ้มรักษาไก่ลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเท่า
งวดนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุข
แล้วเขาก็บ่ได้ซื้อให้จักเที่ยงวดเจ้าไปบ่ซื้อหวยซื้อแล้วเด้อเขาน่ะ เขาอ้ามือแล้วเขาบอก อู้นางรำมีเต้า
ขอเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวลูกแน่
งาม
เหี่ยวแห้งไปจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งไปจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกวานอีกที
งวดนี้เราสิบอกว่าซั่นเนี่ย เรากำลังคิดว่ะ
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ
มื้อแลง เจ้าก็ให้แนวทางซุมื้อเลย
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสั่งมนต์กันนี้สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกวานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ถูกตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสร้างมนต์กันนี้สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
ค่ะเป็นการรำขอพรหรือว่า วอนปู่ขอหวยนะคะเป็นผลงานก่อนรำของแม่ครูของขวัญเทพรุ่งเรืองนะคะ ค่ะได้เกิดสมศรัทธา ค่ะ บุญบารมีก็ว่าได้สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะคะเพื่อ ปัจจุบันชาตินะคะหรือว่า เข้าก้าวไปข้างหน้าค่ะ ให้หัวจักกินจักทานกูว่า ค่ะ ไม่ยังก่อยไม่ยัง
อาสวดครับ
เอาอีกเอาอีก เออเป็นแต่มีเสียงบ่น้อบ่ลำต่อยซอยจูก็ได้นะค่ะนักร้องหนุ่ม ผู้รูปหล่อ บ่คือผู้ใดนะคะหาบ่องรอได้ยาก ค่ะ นักร้องประสงค์ดำเอียงก็ประสงค์เสหาเนียหรือสีหาเหตุว่า ค่ะ นายประสงค์บ่แม่นประสิทธิ์ประสงค์อย่าเปลี่ยนชื่อเขาเลยแม่ล่ะ <laughs> ค่ะพอหำกับแม่ประไพก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะค่ะค่ะที่เหลือทีมงานแม่เตียงค่ะเพิ่นก็สิมารวมนำนะคะ ก็มาแจกปลาร้านะคะปลาร้ามีแก้วบองพร้อมนะคะค่ะขอขอบคุณนะคะ FC สายบุญทั่วโลกนะคะที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะคะ
ครับผม
ทางยิ้มยิ้มแล้วรวยพร้อมกับแตงโมพารวยนัชชาพาโชคเสียเอกพารวยพร้อมกับน้องไอพารวยเขียนบักเอแช่แล้วรวยนะคะค่ะสี่หาช่องแล้วค่ะค่ะทีมงานของแม่คู่มือแรงอย่าลืมพบพอกันนะคะกับพี่นิดสาธิตทองจันทร์นะคะพร้อมกับ
ครับ
อีหยังกับกุหลาบแดง
ครับสมจิตอาจารย์สมจิตครับผม
อาจารย์สมจิตบัวทอง
ครับ
ค่ะฟอนงามลำมวนมาพอตู่เป็นๆนะคะแม่ครู่จัดให้มือแรกนะคะยังว่าขอเสียงโศกน้ำปูอยู่นี่ขอตีพ่อได้ค่ะพวงมาลัยปูว่าวแม่19ว่าสันละว่า
สาธุสาธุครับผม
ค่ะแม่ครู่ค่ะจัดแล้วนะคะพอได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันค่าหมอหลอกหมอลำนะคะเพราะว่าถ้าแม่ครู่เป็นเจ้าภาพเอง <laughs> ค่ะเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาทนะคะ
ครับผม
เสียแต่อยากกินลูกชิ้นนั่นแหละค่ะขั้นอยากกินลูกชิ้นซื้อเอา
เด้งดึงก็ได้เสียเงินนี่ครับ
เด็กดินก็ได้เสียบ่ลอกจักบาทไปเยี่ยม
เป้าตั้งให้เถอะเตรียมที่ขึ้นไปเรียนร่องเบิ่ง
นั่งตังแล้วเถอะมันบ่ อาจจะน้อยเวทีนะคะ ค่ะเวทีเพิ่นก็มาตั้ง เอาก่อนไรนางล่ำ เอาสาวอุดรวอนปู่นะคะมือแรกพบพอครับบ่าวเสียงออก96นะคะ FM 96แล้วว่าโคตรขอมาดีแม่ครู่หูจักว่าขอก่อนไหนวอนปู่ขอหวยกับ คือเฮ็ดจังสี่ว่าซั่นแล้วว่า
โอ้คนขอในรายการพ่อเสียงของดีมันบ่ครับ
ค่ะ FM 96เนาะขอเสียงออกนะคะเอามือแรงพบพอกับโคศกดังของเฮาอีกค่ะเอาบัดนี้มาฟังนะคะก่อนล่ำที่มีชื่อว่าสาวอุดรวอนปู่นะคะ
ครับ
ใครอยู่ปูแล้ว
หมอลำสารคามเขามาเด้อมาฟ้อนน้ำกัน
มาก่อนพี่ก็ได้แม่
เรียกมาฟ้อนให้แน่แน่แพ้ทั้งของเหลือง
ยืนใจลอยคอยอาย เคยสัญญาปีกายมาวันไหวองค์เจ้าปู่ องค์เจ้าปู่ สาธุเด้อ ปู่เอ๋ยปู่อยากให้เขารับรู้มายืนให้บอกกูเขา ให้ไอ้คืนตาหง บ้านเก่าเมืองอุดร กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยดลนอใจอายผู้สิตาย ย้อนรอเจ้า กราบวิงวอนพ่อปู่ดลใจเขาทีหญิงคนนี้เต็มที่หัวใจสลาย เมื่ออายจากรับปากสิบ่ทิ้งน้องไว้ตอนนี้ไอเป็นจังไดน้องนางไห้คิดฮอดคน อยากตามหา ไอ้นั้นกลับมาอุดรมา ออดอ้อนผู้จะดลใจเขาทีผู้บ่อายไปใส่คือมิจีลีอายน้องตาอยู่นี่ขอพรวอนเบาอยู่นี่อุดรธานีอายนี่คง ลืม เห็นฝ่าคืมน้องว่าหนังสือบนบานองค์ปู่ขอให้เขารับรู้คืนคงกล่าวมาลูกนี่ทาจนว่าใจเงาขอให้เขาขึ้นมาเหตุคือคำเบาไปใส่เจ้าที่ให้น้องเงาพ่อคงบ่เต้าหัวคนก็เรานอนให้สุขคืนแต่ก่อนจีเคยห่างสัมพันธ์สิเป็นผัวเมียกันบ่ถอยนางวางไว้ จำได้จำได้อีหลีสาวอุดรธานีรอพี่กลับมา ไอ้ไปอยู่แดนไกลห่างตาลูกสาวนาเฝ้าคอยน้อยใจหรือว่าไอ้มีคนเคียงคู่ที่ให้น้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวได้ผู้ว่าน้องคนคอยน้อยใจรออีกเมื่อไหร่อายจะกลับอุดร มาบนตานบนบ้านองค์ปูมาบนตานบนบ้านองค์ปูขอให้เขารับรู้คืนบ้านเก่าหลังลูกนี่ตั้งตาต่อระวันขอให้ดลบันดาลลูกมาวันเบา องค์ปู่เห็นใจลูกที่สาวอุดรธานีคนนี้อกตรมโดยว่าเหตุลูกหลงคารมผู้ชายปากหวานคนนั้นสัญญา มาค่อยทาเขาสิกลับขึ้นมาประวันเบาเจ้าปู่เหตุและผลผู้คงรับรู้ว่านางน้องหักแหงคนพ่อแรงให้อายสาว มาคนบ้านแรงให้ไอ้ตามขึ้นมาหูบ่คนค่อยหาจังได้มาวันตาน คืนอุดรเด้อ
ซ้ายขวาซ้าย
อ้าวสาวอุดรว่อนปูนะคะ ค่ะเป็นก่อนลำชุดใหม่ของแม่ครู่นะคะพร้อมกับ ลำเดินกาฬสินธุ์ ลำเดินกาฬสินธุ์คือเฮ็ดจังสี่นะคะอามือแรงพบพอกันนะคะดนตรีสด